สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราพาพี่ฝ้ายออกมาอยู่นอกบ้านนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ แต่ไม่ได้เข้าป่านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนให้อยู่บริเวณชายป่านะคะ อยู่ตรงที่เราพาพี่ฝ้ายมาปล่อยเลี้ยงวันนั้นนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน อยากจะบอกว่าหญ้าเยอะมากนะคะ ไม่ถึงไม่ถึงที่ที่มัดง่ายอ่ะ คือมาถึงมันก็มีหญ้าให้กินแล้วนะทุกคนนะคะ หญ้ามันเยอะมาก เนี่ยมัดตรงเนี้ยอ้ายเนี่ย ดูนะคะ มาถึงพี่ฝ้ายก็คือ กินใหญ่เลย เออ ตรงนั้นหญ้าเยอะอ้วน ดูนะทุกคนนะ มันเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ ที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่า นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ธรรมชาติของหน้าฝนนะคะ ทุกคนค่ะ อาหารการกินของช้างก็จะเยอะมากๆนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่ เราก็จะมัดให้อยู่ข้างนอกนะคะ แต่ก็เดี๋ยวพ่อควานก็จะต้องกะระยะเชือกไม่ให้ถึง อ่า ถนนหนทางนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นทางสัญจรนะของชาวบ้านที่จะต้องใช้เส้นทางนะคะ <laughs> ขับเข้าป่าหาเห็ดนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนช่วงนี้เห็ดออกเยอะด้วยเนาะนะคะ พ่อควานเราก็ได้มาแกงบ่อยเลยแหละนะคะ อาหารตามฤดูกาลดูนะทุกคน พี่ฝ้ายกินอย่างอร่อยมาก หญ้าเยอะมากนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนนี่นะคะ เยอะเลย พี่ฝ้ายอ่ะได้กินอิ่มท้องแน่นะคะวันนี้ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะนะคะ ก็ เอ่อไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะคะ ถ้าตกก็คือตอนเย็นพี่ฝ้ายตัวแดงแน่นอนนะคะ อันนี้ลูกควานของเรา มิรินจ๊ะ นี่ <laughs> คนสวย คนสวยของพี่ฝ้ายค่ะ นี่นะคะ นู่น พี่ฝ้ายก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลย อ้วนถอย ถอย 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 ถอยแล้วถอย ถอย ถึงถนนนะ ถึงถนนไอ้ถอยออกอีก ถอย ถอยแล้วถอย ถอย ถอยมวย ถอย ดูทุกคนดูจะไปกินหญ้าฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้มันก็มีหญ้านะคะนี่นะคะ ตามอ่าข้างป่ายูคานะคะ ถอย ไม่ถอยแล้วทุกคน <laughs> กะกะระยะเชือกให้ดีเด้อ <laughs> ทางนู้นน่ะเยอะแยะเลยนะนู่นน่ะหญ้าทางนู้นน่ะเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็คือพอเขาได้ออกมาแบบข้างนอกมาเห็นแบบของกินเยอะเขาก็จะตื่นตาตื่นใจนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะแล้วก็จะเดินแบบอยู่ตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยนะคะ แต่พอถึงนะคะที่ที่เขาจะอยู่เขาก็จะอยู่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ นี่ พาพี่ฝ้ายมาอยู่ข้างนอกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน